ยามเช้า หมอกคลุมบางๆในหมู่บ้านชนบท พระเยิ้มเดินบิณฑบาตด้วยท่าทีสงบ งดงาม สมเป็นพระชราผู้มีเมตตา สายตาชาวบ้านที่มองมาเต็มไปด้วยความเลื่อมใสศรัทธา ตายายสูงวัยนั่งรอหน้าบ้านไม้เล็กๆ พร้อมข้าวสวยร้อนและกล้วยน้ำว้าหนึ่งหวี ขณะที่พระเยิ้มรับบาตรพร้อมรอยยิ้มเมตตา สาวอัน ผู้หญิงหน้าตาน่ารัก ผิวขาว ผมยาว เข้ามาในหมู่บ้านใหม่ สวมเสื้อคอลึกและกระโปรงยีนสั้น เธอมาวัดวันพระ สายตาหลายคู่เริ่มจับจ้องมองเธอ เสียงสวดมนต์ดังในศาลา พระเยิ้มนั่งนำสวด แต่เสียงมือถือสั่นเบาๆใต้จีวร โยมอันโทรมา คืนนี้ว่างไหมเจ้าคะ อยากฟังธรรม พระเยิ้มยิ้มมุมปาก ในห้องพักของพระเยิ้ม ท่านถือสมาร์ทโฟนคุยวิดีโอคอลกับสาวอัน ซึ่งอยู่บนเตียงในชุดนอนบาง อาตมาอยากให้โยมเข้าใจธรรมแท้ พระเยิ้มพูดเสียงนุ่ม หนูก็อยากเข้าใจเจ้าค่ะ